เพียงแปดวันนะคะ นี่ค่ะ เมล็ดผักชีของเรานะคะ ที่บ่มไว้ ตอนนี้งอกเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าการบ่มแบบนี้นะคะทำให้เมล็ดผักชีของเรางอกเยอะ งอกไว แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์การงอกสูง เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งหลุมที่เราเพาะไปนะคะ เป็นกลุ่มเนาะ มีหลายเมล็ดนะคะ เวลาเขางอกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็มีผักชีหลายต้นเป็นกลุ่มแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาชวนปลูกผักชีกินเองค่ะ ปลูกกินทั้งใบแล้วก็รากนะคะ เมล็ดผักชีที่เราใช้ในคลิปนี้เป็นเมล็ดผักชีที่เราซื้อมาจากตลาดค่ะ อย่างถุงนี้เนี่ย ถุงละสิบบาท จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เริ่มแรกเลยเนาะ เราก็เอาเมล็ดใส่ลงในชามนี้ค่ะ เราจะแช่เมล็ดก่อนนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดใส่ลงในชามนี้นะคะ ตามด้วยน้ำค่ะ น้ำอุ่นเนาะ เราจะแช่ไว้หนึ่งคืนค่ะ หรือจะแช่ไว้ หกถึงแปด ชั่วโมงก็ได้นะคะ เราก็ได้แช่เมล็ดผักชีไปได้หนึ่งคืนแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อมาเนาะ เราก็นำมาใส่กระชอนค่ะ เทน้ำออกนะคะ ในขั้นตอนนี้เนี่ย เราจะเอาเมล็ดมาบ่มค่ะ ออกมาก่อนเนาะ ในกระมังนี้ก็เป็นน้ำธรรมดาค่ะ เราก็เอาผ้าชุบน้ำนะคะ แล้วก็ปิดให้หมาดๆ เราจะเอาเมล็ดผักชีมาบ่มในนี้ค่ะ ในผ้านี้นะคะ ปิดน้ำออกนิดหน่อยเนาะ แล้วก็เปิดผ้า เพื่อจะเอาเมล็ดผักชีห่อไว้ข้างในนี้นะคะ ผ้าก็ชุ่มหน่อยเนาะ จะช่วยให้เมล็ดงอกไวนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดผักชีที่เราออกมาจากน้ำนะคะ มาใส่ลงในผ้าค่ะ แล้วก็ห่อไว้ข้างในนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็หากล่องพลาสติกที่มีฝาปิดนะคะ แล้วก็เอาผ้าที่เราห่อเมล็ดผักชีนะคะ มาใส่ข้างในเนาะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็รอให้เมล็ดงอกค่ะ เราก็ได้บ่มเมล็ดผักชีไปได้แปดวันแล้วค่ะ ตอนนี้เห็นรากได้อย่างชัดเจนแล้วนะคะ นี่ค่ะ เมล็ดงอกออกมาแล้วค่ะ นี้เห็นเป็นรากสีขาวๆนะคะ เดี๋ยวเราเอาออกมาจากผ้าค่ะ เพียงแปดวันนะคะ นี่ค่ะ เมล็ดผักชีของเรานะคะ ที่บ่มไว้ ตอนนี้งอกเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าการบ่มแบบนี้นะคะ ทำให้เมล็ดผักชีของเรางอกเยอะ งอกไว แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์การงอกสูง เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเมล็ดที่งอกแล้วนะคะ เอามาดูใกล้ๆเนาะเดี๋ยวยกผ้ามาให้ดูค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เมล็ดผักชีของเรางอกเยอะแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาไปเพาะลงในถาดหลุมค่ะ ถาดหลุมก็เป็นถาดพลาสติกนะคะ แล้วก็เป็นหลุมๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่อยู่เมืองหนาวเนาะ ถ้าอากาศข้างนอกยังหนาวอยู่เนี่ย เราก็เพาะลงในถาดหลุม เก็บไว้ในกรีนเฮาส์ พอเขาโตได้ สามสี่ อาทิตย์เนี่ย เราก็เอาปลูกลงในดินค่ะ ก็ทำได้ง่ายๆนะคะ เราก็เอาดินมาใส่ลงในถาดหลุมค่ะ อันนี้ก็เป็นดินถุงที่เราซื้อมาผสมกับเพอร์ไลท์ค่ะ ก็เอามาใส่ในหลุมนะคะ นอกจากจะเหมาะสำหรับเมืองหนาวแล้วเมืองร้อนก็ทำได้นะคะ ถ้าคุณมีพื้นที่เล็กๆนะคะ ไม่เพียงพอกับการปลูกผัก บางทีเนี่ยพื้นที่เราก็ปลูกผักอยู่เนาะ เราก็เพาะเมล็ดผักชีค่ะ ในถาดหลุมแบบนี้ค่ะ ประมาณ สามสี่ อาทิตย์ เมล็ดผักชีของเราโตเนาะ กล้าผักชีโต เราก็เอาไปปลูกได้ ทำแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ เหมาะทั้งเมืองหนาวแล้วก็เมืองร้อนนะคะ แล้วก็เอาดินใส่ลงไปในหลุมแบบนี้นะคะ อย่าใส่ให้เต็มนะคะ หลุมหนึ่งนะคะ เราใส่ ให้เหลือข้างบนประมาณสักหนึ่งเซนนะคะ เราก็จะเอาเมล็ดมาเพาะในนี้เนาะ แล้วก็เอาดินกลบอีกทีหนึ่งนะคะ หลุมนี้นะคะ เหมือนกันค่ะ ใส่ดินให้เหลือประมาณสัก ข้างบนหนึ่งเซนเนาะ เราจะได้หว่านเมล็ดผักชีได้นะคะ แบบนี้นะคะ หนึ่งเซน เพื่อเอาดินกลบค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ใส่ดินลงไปในถาดหลุมแล้วค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าแต่ละหลุมนะคะ ข้างบนจะมีพื้นที่อยู่หนึ่งเซนติเมตรเพื่อเอาดินกลบนะคะ หลุมนี้ก็เหมือนกันนะคะ ทุกหลุมเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีที่ว่างอยู่สำหรับดินกลบเมล็ดนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพโดยรวมเนาะ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะหว่านเมล็ดผักชีแล้วค่ะ ก็ง่ายๆค่ะ ก็เอาเมล็ดผักชีมานะคะ เอามาใส่ในแต่ละหลุม สามสี่ เมล็ด นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ สามสี่ เมล็ดประมาณนี้นะคะ สามสี่ เมล็ด สี่ห้า เมล็ดก็ได้ค่ะ ก็ใส่แต่ละหลุมลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำทุกหลุมเลยค่ะ ถ้าเยอะก็ออกมาหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณ หลังจากที่เราหว่านเมล็ดแล้วนะคะ เราก็เอาดินกลบเมล็ดค่ะ แล้วก็ใช้มือช่วยค่ะ เอากลบเมล็ดนะคะ ระดับก็ขอบกระถางค่ะ หลังจากที่เราเอาดินกลบเมล็ดแล้วนะคะ เราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ เราก็ได้เพาะเมล็ดผักชีไปได้สี่ถาดหลุมค่ะ อันนี้ก็เป็นถาดที่หนึ่งถาดที่สองเนาะ ถาดที่สามแล้วก็ถาดที่สี่ค่ะ เพื่อช่วยให้เมล็ดงอกไวแล้วก็ช่วยควบคุมความชื้นดินไม่แห้งง่ายนะคะ เราก็จะเอาฝาครอบพลาสติกแบบนี้ครอบด้านบนค่ะ ก็จะช่วยให้เมล็ดงอกไวนะคะ ถาดที่หนึ่งเนาะ ถาดที่สองเราก็ทำเช่นกันค่ะ อันนี้เป็นฝาพลาสติกที่เราหาซื้อได้ง่ายนะคะ แล้วก็ถาดที่สามเราก็ทำเหมือนกันเนาะ แต่ว่าถ้าคุณไม่มีถาดพลาสติกแบบนี้เนี่ย จะใช้ แบบนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นถาดพลาสติกรีไซเคิลนะคะ อันนี้เราซื้อเนื้อไก่มาค่ะ แล้วก็นำมาใช้ใหม่ก็ได้ ก็ถ้าเป็นฝาครอบด้านบนแบบนี้ก็ได้ ภาพโดยรวมก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากสี่วันที่เราได้เพาะเมล็ดผักชีค่ะ ตอนนี้เมล็ดผักชีเราก็งอกแล้วค่ะ มาดูถาดที่หนึ่งนะคะ ถาดที่สองเนาะ แล้วก็มาทางนี้ค่ะ ถาดที่สาม ถาดที่สี่ก็งอกดีเช่นเดียวกันค่ะ หลังจาก สิบสาม วันที่เราได้เพาะเมล็ดผักชีลงในถาดหลุมค่ะ เขาก็งอกแล้วก็โตได้ประมาณนี้นะคะ ก็ให้ดูทั้งสี่ถาดเลยเนาะ ถาดที่หนึ่ง ถาดที่สอง ทางนี้ก็ถาดที่สาม ถาดที่สี่ค่ะ เราก็ได้เพาะเมล็ดผักชีลงในถาดหลุมนี้ไปได้ ยี่สิบสี่ วันแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เจริญเติบโตดีค่ะ ทั้งสี่ถาดนะคะ ตอนนี้ก็มีใบแทะออกมาให้เห็นแล้วค่ะ โตเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอากล้าออกมาให้ดูนะคะ หนึ่งหลุมที่เราเพาะไปนะคะ เป็นกลุ่มเนาะ มีหลายเมล็ดนะคะ เวลาเขางอกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็มีผักชีหลายต้นเป็นกลุ่มแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่าง ระบบรากสมบูรณ์ดีมากเลยค่ะนี่ด้านล่างนะคะระบบรากสมบูรณ์ดีเลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้ หนึ่งหลุมเนาะอีกหลุมหนึ่ง จะออกมาให้ดูหลุมใกล้ๆนะคะ ก็เจริญเติบโตดีเช่นกันค่ะนี่ค่ะ ด้านล่าง รากออกมาเยอะเลยนะคะ แล้วก็ด้านบน เป็นกลุ่มแบบนี้นะคะ ตอนนี้เขาโตแล้วนะคะมีใบแท้ออกมาแล้วเนาะก็ถึงเวลาปลูกแล้วค่ะ อันนี้เป็นแปลงผักที่เราจะปลูกผักชีค่ะการปรุงดินก็ง่ายๆค่ะ เราใส่ปุ๋ยหมักเองลงไปในดินนะคะกับปุ๋ยสูตรเจ็ดเจ็ดเจ็ดค่ะ ก่อนที่เราจะปลูกกันนะคะเราก็เอากล้าผักชีออกมาก่อนค่ะ ก็บีบตรงด้านล่างนะคะแล้วก็ดึงกล้าผักชีออกมานะคะ การปลูกก็ง่ายๆค่ะเราก็ขุดหลุมนะคะ แล้วก็เอากล้าผักชีใส่ลงไปค่ะ ระดับดินก็ระดับเดิมนะคะแล้วก็ใส่ลงไปในหลุมนะคะ แล้วก็เอาดินกลบ กลบดินรอบๆเบาๆแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แต่ละหลุมความห่างประมาณหนึ่งคืบนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะหนึ่งคืบ แล้วก็ขุดหลุม แล้วก็เอากล้าผักชีปลูกลงไปค่ะ ปลูกเสร็จแล้วค่ะหลังจากปลูกแล้วก็จะมีสภาพเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีความห่างแต่ละหลุมเนาะหนึ่งคืบค่ะ แล้วก็หลังจากที่เราปลูกแล้วก็อย่าลืมรดน้ำด้วยค่ะเราก็รดน้ำพอชุ่มค่ะ เรามีกล้าผักชีเหลือเยอะค่ะ เราก็จะเอาบางส่วนมาปลูกในกระถางค่ะ ก็ทำง่ายๆเนาะ เราก็เอาดินใส่ลงไปในกระถางนะคะ แล้วก็ขุดหลุม แล้วก็ปลูกผักชีลงไปค่ะ ง่ายๆเองนะคะ ผักชีปลูกง่ายทั้งในดินแล้วก็ในกระถางค่ะ ยิ่งถ้าเราเพาะกล้าแบบนี้นะคะ เขาก็จะเจริญเติบโตไวค่ะ ง่ายๆแบบนี้นะคะ ปลูกเสร็จแล้ว แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ ปลูกเสร็จแล้วค่ะ เนื่องจากเราอยู่ในเมืองหนาวนะคะ ช่วงนี้อากาศก็ยังเย็นอยู่เนาะ เพื่อต้องการให้ผักชีโตไวเนี่ย เราก็เอามาเก็บไว้ในกรีนเฮาส์ค่ะ เราก็ได้ปลูกผักชีไปได้สามอาทิตย์ค่ะ ตอนนี้ผักชีก็เริ่มเจริญเติบโตนะคะ ก็อาจจะโตช้าหน่อยเนาะ เพราะว่าเราอยู่เมืองหนาวนะคะ ปีนี้หนาวนานหน่อยนะคะ แล้วก็ฝนตกเยอะด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าสังเกตด้านบนจะมีตาข่ายคลุมแปลงผักอยู่นะคะ ก็ช่วยป้องกันพวกแมวนะคะ แล้วก็สุนัขจิ้งจอกที่ชอบมาขุดคุ้ยสวนหลังบ้านค่ะ ขุดคุ้ยดินเนาะ พามาดูผักชีนะคะ สามอาทิตย์ที่เราได้ปลูกลงไปค่ะ ตอนนี้ก็จะเริ่มเจริญเติบโตค่ะ ฝั่งนี้ก็เริ่มเจริญเติบโตนะคะ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆค่ะ ก็โตได้ประมาณนี้ค่ะ สามอาทิตย์ค่ะ พามาดูผักชีที่เราปลูกในกระถางแล้วก็เก็บไว้ในกรีนเฮาส์ค่ะ อันนี้ก็ปลูกได้สามอาทิตย์ค่ะ เขาก็เจริญเติบโตดีนะคะ แล้วก็ปลูกไว้สามกระถางค่ะ อันนี้เป็นภาพโดยรวมนะคะ แล้วก็ถ้ามาดูด้านข้าง ก็จะเห็นได้ว่าผักชีของเราโตขึ้นเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ โตขึ้นเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็พร้อมเก็บมาทานได้แล้วค่ะ ถ้าเราต้องการเก็บมาทานนะคะ เราก็ เก็บกอนี้มาได้เลยค่ะ อันนี้เราเพาะในถาดหลุมใช่ไหมคะ เขาก็เป็นหลุมแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็ดึงออกมาทั้งหมดง่ายๆเลยแบบนี้นะคะ มือเดียวนะคะ ค่อนข้างยากหน่อยนะคะ แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็หนึ่งต้นนะคะ หนึ่งกอไม่ใช่หนึ่งต้นเนาะ อันนี้ก็หนึ่งกอนะคะ อันนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ โตเยอะเลยเก็บมาทานได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอามาวางตรงนี้นะคะ จะได้เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ นี่ค่ะ เมล็ดผักชีที่เราเพาะไปหนึ่งหลุมนะคะ เวลาเข้าโตมาก็จะได้หนึ่งกอแบบนี้ค่ะ